News of the Week.
คุณธนัทคะสัปดาห์นี้เนี่ย
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยเยอะมากๆเลยนะคะจะพยายามรวบรวมมาให้ฟังตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วก็มีงานเทศกาลภาพยนตร์สารคดีนานาชาติ What's the Doc นะคะก็มาจาก documentary นะที่แปลว่าสารคดีนะคะงานนี้ก็มีสารคดีดีๆมากมายนะคะจากทั่วโลกเลยแล้วก็มีสารคดีที่เป็นสารคดีของไทยด้วยนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีการประกวดหลายเรื่องเนี่ยมาจากเรื่องทั้งเรื่องการศึกษาของไทยทั้งเรื่องผู้ลี้ภัยเรื่องของคนรุ่นใหม่นะคะก็น่าสนใจมากๆวันนี้ดิฉันเนี่ยดูไปแล้ว4เรื่องวันนี้จะดูอีก2เรื่องนะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ที่เรียกว่าคือผีไทยเนี่ยคุณธนัท
ครับ
ดังในต่างประเทศเนาะตอนนี้เนี่ยมีภาพยนตร์อยู่2เรื่องที่กำลังฉายอยู่แล้วก็น่าจับตามองมากๆท่าแร่เนี่ยฉายมาตั้งแต่ประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนนี้นะคะท่าแร่เป็นชื่ออำเภอในจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นเรียกว่าชุมชนแคทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะแต่ที่นั่นเนี่ยก็ยังมีการนับถือผีเนาะ เรื่องท่าแร่เป็นเรื่องของบาทหลวง ที่ไปปราบผี
ครับ
แล้วก็มีการแบบว่าหมอเหยาผู้นำจิตวิญญาณในภาคอีสานเนี่ยมาร่วมด้วยซึ่งน่าสนใจเพราะว่าผู้เขียนบทเนี่ยเป็นคนที่เป็นครูมัธยมที่อยู่ในสกลนครเลยนะคะเขาเห็นได้ความที่มันผสมกลมกลืนกันระหว่างความเชื่อ
อืม
2-3 ฝั่งเนี่ยนะคะก็เลยเอามาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ได้ผู้กำกับนะคะคุณคุยทวีวัฒน์วันทาซึ่งเรียกว่ากำกับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดจนดังสุดๆเนี่ยนะคะตอนนี้ไปเป็นคล้ายๆธีมเข้าบ้านผีสิงที่สิงคโปร์ด้วยอ่ะ Universal ด้วยนะคะก็เพิ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็อันนี้ก็ชวนคุณผู้ฟังแล้วก็วันนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องผีใช้ได้ค่ะหรือว่า Useful Ghost นะคะซึ่งไปได้รับรางวัลเมืองคานเนี่ยก็เข้าประเทศไทยแล้วนะคะเขาบอกว่าเป็นหนังที่ตอนนี้เนี่ยได้รับ การเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ในนามประเทศไทยด้วยนะคะก็น่าสนใจที่จะไปดูเช่นเดียวกันส่วนอีกเรื่องหนึ่ง Human Resource ของคุณนวพลนะคะที่ ไปได้การเปิดตัวหลายที่มากเลยนะคะก็ทั้งที่ภาพยนตร์เทศกาลภาพยนตร์เวนิสกำลังจะไปปูซานนะคะแล้วก็ได้รับเชิญไปเทศกาลภาพยนตร์International ที่แวนคูเวอร์ด้วยนะคะก็เราก็จะกลับมาที่ฝั่ง ยุโรปอีกนะคะก็งานนี้เนี่ยก็ได้รับคำชมมากว่ามีความแปลกใหม่นะคะเป็นเรื่องของน่าจะเข้ากับยุคสมัยคุณธนัทคือการหางานของผู้คนปัจจุบันนี้มันก็ไม่ง่ายเนาะมันไม่ใช่แค่ในสายภาพยนตร์เท่านั้นนะคะคุณธนัทเรื่องของซีรีส์ตอนนี้เนี่ยคือ ประเทศไทยเนี่ยเป็น ได้รับการยกย่องจาก Netflix นะเขาใช้คำว่า Asian Content Kingdom คือมีการลงทุนเยอะมากเลยนะคะเพื่อ สนับสนุนภาพยนตร์แล้วก็คอนเทนต์แบบไทยๆเนี่ยตอนนี้ก็มีหลายเรื่องที่อยู่ในNetflix คุณผู้ฟังก็สนใจไปติดตามได้หลายเรื่องเนี่ยไปขึ้นที่ International View ยอดวิวสูงสุด 10 อันดับแรกด้วยนะคะแต่กระนั้นเนี่ย คือ local content ที่เราเสนอไปก็ส่วนหนึ่งแต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่นับตั้งแต่รัฐบาลออกนโยบายคืนเงินให้กับ production ต่างประเทศนะคะเมื่อก่อนจะอยู่แค่ 15% ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 30% เนาะตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายคอนเทนต์ในต่างประเทศเนี่ย มาถ่ายทำที่บ้านเรา
ครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยAlien Earth นะคะอันนี้เป็นซีรีส์ไซไฟนะคะที่ฉายอยู่ทาง
อืม
Disney Plus Hotstar เนี่ยคุณรัฐคะคือเขาบอกว่าใช้ทั้งสถานที่ production ที่มาที่ประเทศไทยเนี่ยก็คุณภาพสูงนะคะแล้วก็ ใช้ ถ่ายทำในสตูดิโอเนี่ยก็ถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วยนะคะคือแทบจะ 100% เลยนะคะแล้วก็เกิดการจ้างงานเนี่ยเยอะมากนะคะแต่ว่าอย่างบอกแล้วว่าไม่ใช่แค่ในฝ่ายบันเทิงเท่านั้นกีฬาค่ะตอนนี้เรากำลังมีการแข่งขันกีฬา Women Volleyball World Championship ใช่ไหมคะวันนี้สาวไทยจะเจอกับญี่ปุ่นด้วย
ครับ อืม
นะคะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อันดับ 5 เนอะเราเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายการแข่งขันนี้เนี่ย ได้รับคำชมมากเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะจัด
ครับ
4 ภูมิภาคเลยเขาบอกว่าเงินสะพัดประมาณ 8,400 ล้านเขาที่บอกก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเขาบอกเหมือนเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจเยอะมากเพราะว่าคือประเทศไทยเนี่ยได้รับคำชมนะว่าคือคนไปดูอ่ะคึกคักแม้กระทั่งว่าไม่ทีมไทยไม่ได้แข่งคุณรัฐได้ติดตามเรื่องนี้อยู่เนาะ
ครับ <laughs> ฮะ ครับนิดหน่อย
เขาบอกว่าทำให้มีทั้งการกระจายรายได้กระตุ้นยอดจองโรงแรมทำให้เราเนี่ยโอ้โหตอนนี้เขามองเป็น Sport Tourism แล้วนะคะแล้วก็ผู้ชมที่ชมผ่านทั้งสดทั้งย้อนหลังเนี่ยอาจจะมีถึง
ครับ
1,300 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ทำให้คึกคักมากยิ่งสาวไทยเข้ารอบ16
อืม อืม
คนสุดท้ายนี่ยิ่งคึกคักใหญ่เลยนะคะนี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะค่ะ
แล้วความ น่ารักของพวกเธออะทีมไทยนะก็ทำกินใจ
อืมใช่
คนไทยแล้วก็คนต่างชาติด้วยกับอิริยาบถต่างๆในการเล่นแล้วก็การมีน้ำใจน้ำจิตน้ำใจ
ค่ะ
นะครับกับเพื่อนนักกีฬาทีมตรงข้ามอะเนาะ
ค่ะ ดิฉันเห็นแบบว่าตามใช่คือคนไทยนะตามนักกีฬาวอลเลย์บอลต่างชาตินะไม่แพ้ที่เวลา
<laughs> เข้าไปหา อืม
พวกแฟนบอลตามนักบอลต่างประเทศเลย
เออ
คือรู้จักรู้ประวัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
แล้วก็โอ้โหทักทายกันน่ารักทีเดียวค่ะก็ชวนติดตามนะคะสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ไทยค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ